ผลงานช้างสยามโอ้โหนี่ ไรนาสวนผสมจริงๆสวนผสมจริงๆ
วิรัตพลรีทอง สิบเจ็ด หมู่ที่ สิบหก ตำบลบ้านควน อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร
โอ้โห อะไรบ้างเนี่ยคุณเยอะแยะ
เยอะแยะ
เยอะแยะอะไรบ้างอะไรปลูกอะไรบ้างครับ มี
ปลูก
มะละกอ
กระท่อม
กระท่อม
นี่กระท่อม
มีมะละกอ
ตะกล้วย
กล้วย
กล้วยไข่กล้วยไข่
กล้วยไข่ครับอ่า
อ่า
และ
มะละกอ
มะละกออันนี้คือใช้แล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วตอนที่ไม่ได้ใช้เป็นยังไงมั่ง
ตอนที่ไม่ได้ใช้มันก็ สีมันเหลืองเหลือง
อ๋อมันเจอปัญหา
อาหารไม่พอ
เจอปัญหามันไม่มันต้นมันไม่สมบูรณ์
ครับ
ใบมันไม่สมบูรณ์ผลผลิตมันไม่ดี
ครับ ครับ
ว่าอย่างนั้น
ใช่
แล้วแล้วก่อนก่อนหน้าที่จะใช้ของผมเนี่ยใช้ตัวอะไรมามั่ง
ซื้อตามตลาด
อ๋อที่
เอามาใช้ ทีนี้ก็ใช้ผิดใช้ถูก
ที่ที่ตามที่ ที่ตามร้านขายนะ
ครับ
ก็ใช้ผิดใช้ถูกเอาอยากลองอ่ะเนาะ
ลองเขาบอกร้านค้านี้ก็บอกว่าดีทั้งนั้นอะ
เนาะ อ้าวมีร้านไหนบอกไม่ดีไหม
ไม่มี
อ่า <laughs> เออ
ไม่มีไม่มี
ไอ้กว่าที่จะมาเจอของผมเนี่ย โดนไปเยอะไหม
โดนไปเนี่ยผมตัดทำเสามาเลยนะนะหัวต่อ
ฮะ ตัดออกหมดเลยเหรอ
นี่เนี่ยเขาเรียกทำเสานะเนี่ย เนี่ย
อ๋ออ๋อตัดออกไปเลย
ครับตัดต้นเนี่ยเนี่ยรุ่นพี่มันใหญ่ๆสูงๆนะ
คือมันใช้ไม่ได้เลยว่างั้น
ใช้ไม่ได้เลย
อ๋อ
ทีเนี้ยผม ผมขาดทุนแล้วผมลงทุนไปสี่ห้าหมื่นแล้ว
อ๋อ
พอมา ออกลูกปุ๊บลูกมันไม่ใหญ่มันไม่โต
ก็มันก็ไม่ได้อย่างใจอีก
ครับ
แต่ทุนก็ลง
ทุนลงไปแล้วผมคิดว่าทำสาวใหม่เหมือนคนแก่ๆแล้วมา
อืม อ่า
เป็นหนุ่มใหม่
อ่า
สดชื่นขึ้นมา
จะฟื้นจะฟื้น
ฟื้นเนี่ยฟื้นแล้ว
จะฟื้น อ้าว
นี่ฟื้นแล้ว
ฟื้นยังไง
ฟื้นที่ว่ามันใบเหลืองออกลูกไม่โตแล้วก็ขายไม่ได้
อ่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้น
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นี่มันออกใหม่แล้วมันสาวแล้ว
นี่คือความหวัง
ครับนี่ความหวังสุดๆเลย
ความหวัง <laughs>
เป็นความหวังที่สมหวังของลุงวิรัตเขาล่ะครับ กับผลที่ได้มันยิ่งกว่าน้ำทิพย์ชโลมใจเกษตรกรไทยให้ใจฟูขึ้นไปอีก ก็ดูเอาเถอะครับ ว่ามะละกอที่สวนนี้ใหญ่ขนาดไหน
นี่ผมยังมองยังมองเห็นไอ้มะละกอข้างในเป็นลูกออกมาขนาดนั้นเลยนะ
นี่เริ่มใหม่ ครับ ครับ
มันใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่ๆนั่นแหละออกลูกมาใหญ่เร็วแล้วลูกเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มันใหญ่โตเร็วแล้วเขียวเป็นแป้งสวยเรียกเพื่อนมาไอ้วอน
อืม
หุ้ยโลโกมันดีขึ้นเว้ย
มันไม่เหลือง
มันเขียวเลย
ไม่เขียวเลยเหรอ
ใบเขียวไม่มีจุดเหลืองที่ว่ามันเป็นไอ้
ที่มันเคยเป็นเมื่อก่อน
เพลี้ยไฟพวกนี้มันไม่มีเลย
ที่มันเคยเป็นเมื่อก่อนนี้มันไม่มี
ไม่มีลุงก็ดีใจสุดๆนะ
มันก็ดีใจดิต้อง
ดีใจอะผมก็นั่งดูโทรทัศน์ นี่เมื่อคืนยังดูอยู่เนี่ย
เราหามาตั้งนาน
ครับ
ถูกไหม
ใช่
กว่าจะมาเจอหมดไป
หาห้าออกเจ็ดหมื่นแล้ว
ถูกไหม
ถูก
ถ้ามาเจออันนี้หมดแค่หลักพันเองนะ
ฮะพันห้าเอง
เดี๋ยวนะ เจ็ดหมื่นกับพันห้า
ครับ มันต่างกันเยอะนะ ต่างกันเยอะพูดแล้วถ้าเรา คุยกับเพื่อนเพื่อนไม่เชื่อนะ
โอ้ยใครเขาใครเขาก็หัวเราะ
ครับแต่ผมทำมาแล้วนี่แหละยังทำอยู่ทุกวันนี่แหละ
ไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยฉีดไปประมาณกี่ครั้งแล้วครับ
ครับ นี่ห้าครั้งหกครั้งเมื่อเช้า
ห้าหกครั้ง
ครับหมดไปปุกเดียวครับ
สามกระปุก
ครับ
หมดไปกระปุกเดียว
ปุกเดียว
เหลืออีกสองกระปุก
สองกระปุก
ยังไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ฉีกเลยไม่ได้ใช้เลย
แล้ว แล้วเนี่ยไอ้กระปุกเดียวที่เราฉีดไปเนี่ยมันขึ้นอย่างนี้เลย
ก็ เห็นผลเร็ว
อ๋อเห็นผลเร็วแล้วมันเห็นผลจริงด้วยนะ
ครับ
คือมันไม่ต้องฟังจากใคร
ไม่ต้องควัง
เราเห็นด้วยตาของเราเองเลย
ทำเองเลยนี่แหละได้ผลเลย นี่ออกลูกไม่ใช่ นี่สักแปดวันเอง ลูกโตขนาดนั้นนะ
ฮะ นี่แปดวันเหรอ
ครับตั้งแต่มันมีดอกออกมานั่นแหละ
ยังไม่ถึงเดือนเลยนะ
ครับ ไม่ถึงเดือนเลย
ไม่ต้องพูดแล้วล่ะครับว่ามันคุ้มค่าคุ้มทุนยังไงเพราะยิ่งใช้ช้างสยามมันเกินคุ้มอยู่แล้วยิ่งรายได้ที่ลุงวิรัตได้รับใครที่ได้ฟังมีสะดุ้งเป็นแถวๆแน่นอนครับ
ลงทุนไปกับสิ่งที่ได้กลับมาเป็นยังไงบ้าง
ผลมันเก็บได้ขึ้นมา
เออ
ผมได้เป็นล้านนะ
ได้เป็นล้านนะ
เมื่อปีที่กลายเนี่ยผมปลูกมา
เออ
ไม่ได้สวยอย่างนี้
เก็บได้เป็นล้านเลยเหรอ
ครับเป็นล้านล้านเลยแหละ
ทั้งทั้งหมดเนี่ยนะ
ครับเนี่ยเนี่ยขนาดห้าออกไร่นี่แหละ
อุ้ย
ถ้ามันเป็นหมดเนี่ยผมจะเก็บเป็นเป็นล้านล้านเลยแหละสามตะกร้าร้อยโลเนี่ย
มันเหมือน
สี่ห้าพันแล้ว
นี่มันเหมือน มันเหมือนฟื้นเลยนะ
ครับเนี่ย
ไอ้ที่ลงไปเนี่ยมันมันฟื้นกลับเลยนะ
แต่ว่า ครับนี่นี่ผมตั้งใจว่าผมได้กลับหมดแน่นอน
ล้านบาทนะถ้าเก็บอะ
นี่ถ้าว่าเราใช้มันไปอีกสักชุด
อ่ะ โอ้ยยังไงก็คุ้ม
จนผลเนี่ยเก็บได้ถ้ามีเวลามาดูได้เลยว่าชุดทีหลังนี่น่าลูกตั้งแต่ตรงเนี้ยขึ้นเนี้ยขึ้นยอดเลย
โอ้โห ขนลุก
นะ
ขนลุกอยู่เลยมันเจอครั้งเดียวมันคืนทุนหมดเลยนะ
ครับครับเนี่ยผม
ไอ้ที่เราจนไปอะ
ผมคาดว่าผมคืนหมดแน่นอน
จำความรู้สึกวันนั้นได้ไหมไอ้วันที่เจ็ดที่เรามาเห็นแล้วแบบเฮ้ยมัน มันแตกต่างมันรู้สึกยังไงตอนนั้น
แตกต่างเยอะเลยล่ะ
เรารู้สึกไง
ดีใจไง ผมเดินตัวลอยเลยคนแก่ๆเจ็ดสิบกว่าเนี่ยเดินตัวเบาเลยมันไม่บอบอะ
<laughs> เออ เออมันเห็น
เห็นผลดี
มันเห็นผล
บอก
ได้ใช้ตัวอื่นผสมได้ไหม
ยาไอ้หนอนผสมบ้างอ่อนๆน้อยกว่าเยอะ
อ่า อ่า น้อยกว่าเดิมไหมใช้ น้อยกว่าเยอะ
ครับ
จากที่เคยใช้เท่าไหร่มาก่อน
เราใช้ครึ่ง ต่อครึ่งอีก
เอออ๋อครึ่งแล้วของครึ่งอีก
ครับ
เอาง่ายๆว่า ของผมเป็นหลักว่าอย่างนั้น
นี่เป็นหัวเลยเป็นหลักอันที่หนึ่งเลย
เป็นหัวเลย โห
ถ้าใครหาว่าผมโม้ลองซื้อไปใช้ดู
เออ
แต่
แล้วใครมีเวลามาดูที่สวนได้ไหม
ได้
มามามาดูให้เห็นกับตาเลยก็ได้นะ
ผมก็อยากให้เขามาดูอ่ะ
อ่า
ผมได้บอกเฮ้ยอีนี่แหละ
เออ
ทำให้กูขึ้นหน้าขึ้นตากูสบายใจอยู่
สุดยอดเยี่ยมมาก
ใช่ครับคุณกิตติ มันสุดยอดและยอดเป็นที่สุด ใครไม่ใช้ก็ไม่รู้ แต่ลุงวิรัตแกใช้แล้ว ถึงเชื่อว่ามันดีจริง ถ้าไม่ดีก็คงไม่กล้าการันตีขนาดนี้หรอกครับ